เอาเลยครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ที่มาในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็เพราะว่าผมจะมาสุ่มหาตัวละครตัวใหม่ของเซิร์ฟเวอร์จีน ก็เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันก็จะมีตัวละครเข้ามาใหม่ในทุกวันที่ 1 ของทุกเดือนเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่นะ เพียงแต่ว่าของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันจะเป็นตัวละครอัปเดตล่าสุดนะครับที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์จีนมาสักพัก ถึงจะคอยเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นกันอยู่นะ ก็ตัวละครที่เข้าเซิร์ฟเวอร์จีนในวันที่ 1 เดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าซุยริวนี่เองนะสำหรับเจ้าซุยริวเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่จะโผล่มาในอนิเมะซีซั่น2ตอนที่ไซตามะเนี่ยอยากเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ก็เลยได้ปลอมตัวไปประลองแทนเจ้าตัวละครชาลันโกที่บาดเจ็บอยู่นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถลงแข่งได้นะเจ้าไซตามะเนี่ยเขาอยากได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้บวกอยากได้เงินนะครับก็เลยได้มาลงประลองนะแล้วก็ได้ปะทะกับเจ้าซุยริวด้วยนะครับก็เป็นไปตามคาดนะซุยริวเนี่ยสู้ไซตามะไม่ได้แต่จริงๆเนี่ยฝีมือซุยริวมันก็เก่งพอสมควรนะถ้ามาเป็นฮีโร่ก็น่าจะอยู่ rank ประมาณระดับ S อยู่พอๆกับจีนอสนะครับน่าจะลำดับไม่สูงกว่าลำดับ 10 แน่นอนนะเพราะมันไม่สามารถสู้กับโกเคสึได้เลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยไอโกเคสึก็เป็นตัวละครที่เก่งนะขนาดเจ้าตัวละครอย่างจีนอสเนี่ยก็ยังแพ้โดยที่ยังไม่ทันได้สวนเลยนะแต่เจ้าซุยริวเนี่ยมันยังได้พอเตะๆต่อยๆบ้างนะครับถึงแม้ว่าแทบจะสร้าง damage ไม่ได้เลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเตรียมตั๋วดำไว้สุ่มเจ้าตัวละครซุยริวอยู่ที่ 48 ใบนะซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ไม่แนะนำสักเท่าไหร่ถ้าใครจะมาสุ่มหาตัวละครจากตู้ตั๋วดำแล้วมีตั๋วดำไม่ครบ180ใบแต่ว่าที่ผมจะสุ่มทั้งๆที่มีแค่ 48 ใบเนี่ยก็เพราะว่าเซิร์ฟเนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์จีนนะถึงแม้ว่าผมจะสุ่มได้เจ้าซุยริวหรือว่าไม่ได้เนี่ยผมก็แทบจะไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นอยู่แล้วนะเพราะว่าเวลาผมเข้ามาเซิร์ฟจีนผมก็จะเข้ามาแค่เก็บเพชรเพื่อซื้อตั๋วดำเพียงเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวละครในตู้ของเจ้าซุยริวก่อนละกันว่าตัวละครระดับ SSR นอกจากเจ้าซุยริวนะครับผมมันจะมีตัวละครตัวอะไรบ้างก็จะมีโซนิกจักรพรรดิเด็กราชาทะเลลึกซูเปอร์ดาร์กชายราชาใต้ดินวัคซีนแมนอาชูราคาบุโตะแล้วก็ตอมิกซามูไรก็ตัวละคร SSR ที่อยู่ในตู้ตั๋วดำของเจ้าซุยริวก็จะเหมือนของเซิร์ฟเราเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มหาเจ้าซุยริวกันเลยละกันถึงแม้ว่าในคลิปนี้เราจะสุ่มได้หรือไม่ได้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skill ของเจ้าตัวละครซุยริวกันอยู่แล้วนะก็กดสุ่มไปเลยนะครับ10ใบแรกนะครับ คือผมอยากได้แบบสัก20ใบแล้วเอาออกมาเหมือนเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนจะดีมากๆนะ มีโหลดมาเมื่อกี้นะครับแต่เป็นตัวละครระดับ SR เพียงเท่านั้นตัวละคร SR ที่เราได้มาก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าสาหร่ายนะ ต่อเลยครับผม เปิดมาก็ SR เลยนะ มาดูกันว่าเราได้ตัวอะไรเป็นฟุเคเกานะครับ แล้วก็โหลดอีกแล้วนะคือที่เซิร์ฟจีนมันโหลดบ่อยเนี่ยก็เพราะว่าเน็ตของเรานะครับผมมันไม่ค่อยเสถียรเวลาไปเล่นเซิร์ฟเขานะไม่ว่าเน็ตเราจะแรงหรือว่าช้าเนี่ยมันก็จะโหลดประมาณนี้เนี่ยแหละครับก็ตอนนี้เราเหลือเพียงแค่28ใบเดี๋ยวผมขอใช้สูตรหน่อยละกันนะครับผมก็กดออกมาแล้วก็กดให้มันประมวลผลใหม่นะ มาดูกันว่ารอบนี้จะมาไหมครับมาเป็น SR อีกแล้ว คำพูดสั้นๆแบบนี้เป็นตัวละครอย่าง Golden Ball นะครับ ต่อไปก็จะเป็น 10 รอบสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็จะมากดทีละรอบกันนะครับผมว่าตัวละครระดับ SSR มันจะออกบ้างไหมนะครับ ก็กดไปครับผม 10 รอบนี้ถ้าไม่ออกก็น่าจะไม่มาแล้วแหละครับ เพราะผมคิดว่าการกดทีละใบเนี่ยมันออก SSR ค่อนข้างยากมากๆกอริลล่าไซบอกมานะ ไม่มาจริงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากดกันทีละใบดูนะครับ 8 ครั้งว่าจะได้เจ้าตัวละครอย่างซุยริวมาหรือเปล่านะ ก็กดไปครับผมครั้งแรก
もう逃げ場はないぞ。
เป็นเจ้าตัวละครอย่างไอเล็กนะ ก็ต่อเลยครับ
俺の名は
อันนี้น่าจะชื่อว่าคามาคิรีปะผมได้มันค่อนข้างบ่อยนะ ก็ต่อแล้วครับผม
先生の2番弟子
อันนี้น่าจะชื่อว่าอะไรนิกามูระปะอันนี้ก็อยู่ในภาค 2 เหมือนกันนะครับ เป็นตัวละครที่โผล่มาในเมซีซั่น2ของวันพั้นแมน ก็ต่อผม
怪人情報見たか？
อันนี้รู้สึกว่าจะชื่อว่าดีแพดนะ เหลือเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับ
タンクトップタイ ガー
แทงท็อปไทเกอร์นะ ตามมาหลอกหลอนยันเซิร์ฟจีน ก็ต่อผม
まもなく砲撃態勢が整いますが、
กลุ่มโจรสลัดสสารมืดนะไอตัวนี้
いかがいたします？
吹雪様、どちらへ？
มาเป็นตัวละครอย่างลิลลี่นะ จากกลุ่มฟูกิ แล้วก็1ใบสุดท้ายนะครับ
吹雪様、どちらへ？
ก็มาเป็นลิลลี่อีกตัวนะ ก็สรุปว่า 40 ใบรอบนี้เราไม่ได้เจ้าตัวละครซุยริว ก็เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียด skill ของเจ้าซุยริวกันต่อเลยเลยกันนะครับผมว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีรายละเอียด skill ยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวละครซุยริวก็จะเป็นตัวละครสายสีแดงหรือว่าสายต่อสู้ แล้วก็จะเป็นตัวละครประเภทนักบวชแบบเดียวกับเจ้าตัวละครกาโร่เลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู skill ของเจ้าตัวละครซุยริวกัน เริ่มกันที่ skill แรกนะสำหรับ skill แรกของเจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยก็จะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว 2 ครั้งจะสร้าง damage จาก 140% พลังโจมตี และหลังจากโจมตีเสร็จนะครับผมเจ้าตัวละครซุยริวก็จะได้รับสถานะทนทานนะครับหรือว่าได้รับโล่จากค่า HP สูงสุด 25% ของตัวเองนะครับ skill ulti ของเจ้าตัวละครซุยริวนะครับก็จะทำการโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งต่อศัตรูแถวหลังทุกตัว จะสร้าง damage จาก 120% พลังโจมตี และหากเจ้าตัวละครซุยริวนะครับผมได้มีการสะสม stack ในการเพิ่มพลังโจมตีจาก skill passive เนี่ยเป้าหมายหลักที่โดนเจ้าซุยริวนะครับทำการโจมตีก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 80% มากันที่ skill passive ของเจ้าตัวละครซุยริวกันเลยนะครับสำหรับ skill passive ของเจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยก็จะทำงานควบคู่กับ skill 1แล้วก็ skill ulti ของตัวละครมันเลยนะครับผมก็ skill passive เนี่ยเมื่อเจ้าตัวละครซุยริวได้รับโล่หรือว่าได้รับสถานะทนทาน ก็จะทำการเก็บ stack นะครับผมและเวลาเก็บ stack เนี่ยมันก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตี 20% ให้กับตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมนะและ stack การเพิ่มพลังโจมตีนี้มันก็จะอยู่ถาวรด้วยนะครับและ stack นี้ก็จะสามารถทับซ้อนกันได้สูงสุด 4 ชั้นนะครับผมก็ส่วนวิธีการเก็บ stack เนี่ยเวลาที่เจ้าตัวละครซุยริวได้รับโล่หรือว่าได้รับสถานะทนทานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับและมีศัตรูโจมตีหรือว่าเพื่อนเราทำการโจมตีเจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยก็จะทำการเก็บ stack นะครับผมโดยอัตโนมัตินะอันนี้ก็จะเก็บ stack ง่ายกว่าเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนที่ต้องให้ฝ่ายตรงข้ามที่ติดสถานะไอ้ลูกกลมๆของทัตซึมุกิทำการเคลื่อนไหวจากอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยมันถึงจะทำการเก็บ stack นะครับผมก็พูดง่ายๆนะครับ passive ของเจ้าตัวละครซุยริวเนี่ยก็เหมือนกับ passive ของเจ้าตัวละครอัศวินขับเคลื่อนที่มันจะสามารถเก็บ stack ได้ง่ายกว่านะและ skill passive ของเจ้าตัวละครซุยริวก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมเพราะเจ้าตัวละครซุยริวก็ยังมีอีกหนึ่ง passive นะก็คือมันจะลด damage ที่ไม่ใช่ damage critical ลง 40%นะก็จะทำให้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยถึกขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูตัวละครที่จะช่วยเพิ่ม combo ให้เจ้าตัวละครซุยริวไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทั้งพลังโจมตีแล้วก็เพิ่ม HP 10%นะครับผมก็จะมีบาคุซันร่างคนโกเกสึร่างปีศาจโจเซ่กับอีกหนึ่งตัวละครที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟจีนปูบอมกาโลเซียวแฟงนะครับเรียกว่า3ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มาจากตั๋วดำทั้งหมดเลยนะแล้วก็จะมีตัวละครอย่างแม็กสายฟ้าแล้วก็สเน็กนะครับ2ตัวละครตัวนี้ก็เจอกับซุยริวในการประลองเหมือนกันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวสกิลของเจ้าตัวละครซุยริวก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งนะครับเพราะเป็นตัวละครตัวดำที่สามารถล้วงได้ถึง3เป้าหมายแนวหลังแล้วก็มี skill ในการ buff พลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมอีกด้วยนะครับก็เป็นว่านะครับถ้าเจ้าตัวละครตัวนี้มันเข้าในเซิร์ฟเราเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill แบบละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าผมยังเล่นเกมนี้อยู่ในตอนนั้นนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ
受けてみろ。絶技。
不愉快消えて。不愉快消えて。
どんどん行くよ。
不愉快消えて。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 